สวัสดีครับ ก็มาเจอกับอาโตะนะครับ ช่อง EVThaiSociety เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็ แดดไม่มีเนาะเรามาออกกำลังกายกันนะครับ วันนี้ก็ขับรถมาออกกำลังกายกันขนจักรยานข้างหลังมาด้วย นี่ เห็นเทสลาคันเล็กๆแบบนี้นะครับ เราก็ ขนกันได้สองคันนะครับ เดี๋ยวไปที่สนามเราไปดูกันว่า เราขนกันยังไงเนาะตอนนี้ขออนุญาตขับรถไปสนามก่อน ตอนนี้ใช้โหมด autopilot อยู่มาดูตรงนี้ได้ อ่าชิลไปเลยข้างหน้า สบายนะครับ แล้วก็ถนนอย่างนี้เราวิ่งด้วย autopilot สบายๆครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สนามกันแล้วนะครับ ก็มาดูว่ารถเทสลาคันเล็กๆคันนี้เนี่ยครับ ขนจักรยานมาได้จริงๆหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่เลย ขนมาได้อย่างนี้ เข้าไปดูข้างในกันครับ เราพับเบาะนะครับ แล้วก็วางเข้าไปเลย ปกติเลยนะครับ ขนมาได้เนี่ย ไม่ใช่คันเดียวนะครับ ให้ดูจริงๆแล้วจริงๆเราขนมาได้ สองคันด้วยกันนะ เสือหมอบแบบผู้ใหญ่นะครับ นี่ตรงนี้อีกคันนึง โอ้โห สบายๆนะครับ ก็คือใครที่กังวลว่า อุ๊ย ซื้อรถคันเล็กๆมา มันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะครับ เทสลาไม่เล็กนะครับ จริงๆแล้วก็ เห็นกันชัดๆเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ นี่คือไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ของความที่มันเป็นรถไฟฟ้านะครับ มันเลยไม่มีเครื่องยนต์นะครับ ที่เก็บของเลยเหลือเฟือขนาดนี้นะ ถือว่าเยี่ยมไปเลย ใช้งานได้เต็มที่นะครับ สำหรับรถไฟฟ้าใครกลัวไม่มีที่เก็บของนี่ พูดได้เลยว่าเหลือๆนะครับ เหลือกว่ารถน้ำมันด้วย เราไปดูบรรยากาศรอบๆกันครับ โอ้โห บรรยากาศดีมากวันนี้ ไม่มีแดดเลย งั้นเดี๋ยวไปเจอกันข้างในดีกว่าครับ ดูสวยมาก ไม่มีแดดเลย ก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็
หมดแรงละมานั่งพัก
ตรงนี้ก็มีร้านอาหารให้ทานเพื่อเหมือนกันนะครับ ดูนี่เลยนี่นี่อันนี้ ปึ๊บโอ้โหกะเพราเนื้อไข่ดาวนะครับ น่าทานมาก ยังไงขออนุญาตไปทานอาหารก่อนนะครับ อ่ะโอเคครับ เราก็ปั่นกันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะกลับมาเก็บรถขึ้นเจ้าเทสลาของเรากันนะครับ ว่ามันจะยากยังไงเดี๋ยวไปดูกัน โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยแล้วก็ เอาพวกอ c เซสซอรี่ทั้งหลายนะครับ วาง ลงไปตรงนี้เลยง่ายๆนะครับ ก็จะได้ไม่เกะกะเราเนาะ หมวกกระติกน้ำจริงๆพื้นที่มีเหลือค่อนข้างพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราปิดฝาน้ำไว้หน่อยได้ไม่หก นะครับ โอเค ที่ก็เหลือพอสมควรนะครับ อ่า แล้วก็ตามมาดูกัน ในส่วนตรงนี้เนี่ย ผมก็เอาอีกคันนึงขึ้นไปแล้วนะครับ <laughs> เห็นไหมครับ ก็ถอดล้อแล้วก็วางขึ้นไปได้เลยครับ ง่ายๆนะครับ ส่วนคันนี้ก็ ถอดล้อหน้านะครับ เสือหมอบเนี่ยมันถอดไม่ยากอีกแล้วนะครับ แค่แค่ยกออกมาเลย แบบนี้นะครับ เราก็เอาล้อวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ที่เหลือก็ ยกขึ้นไปเลย <laughs> ตรงๆนะครับ ก็ไม่ได้ ต้องซีเรียสอะไรนะครับ ก็วางไว้ พยายามอย่าให้มันกระแทกกันนั่นเองครับ ประมาณนี้ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ เอ่อ เอาล้อขึ้นนะครับ ล้อของทั้งสองคันนะครับ วางไว้แบบนี้ เป็นอันเรียบร้อยจบแล้วนะครับ เทสลาขนจักรยานได้สองคันจริงๆครับ อันนี้ทำให้ดู โอเคครับ แล้วเดี๋ยวมาตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็ subscribe ไปหน่อยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ